สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันนะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับรีวิวความสามารถของคุกกี้ตัวใหม่กันนะครับผมเจ้านี่ครับคุกกี้จอมโจรคุณธรรมนะครับใส่หมวกหัวขาวซะด้วยโอ้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากครับเพราะว่าเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่มันยังไม่ได้เข้านะมีแต่คนถามครับเฮ้ยว่าเฮ้ยพี่ตัวนี้เมื่อไหร่จะเข้าในไลน์คุกกี้รัน เมื่อไหร่จะเข้าวะพี่บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะรู้ได้ยังไงอ่ะจริงป่ะผมจะรู้ได้ไง <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องถาม เพราะว่าเจ้าตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ แล้วก็ความสามารถค่อนข้างแปลกและเล่นยากนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมอ่ะลองอ่านก่อนแล้วกันว่าทำอะไรได้บ้างครับ นี่ครับ กระโดดต่อเนื่องสูงสุดถึง 10 สเต็ปนะครับผม คล้ายๆนินจาเลยนะ แล้วก็สามารถขึ้นที่ด้วยความเร็วเมื่อแตะปุ่มสไลด์เอ้ย อันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอเค แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ หากพลังชีวิตหมดแล้วเนี่ยจะฟื้นคืนกลับมาในร่างของเมฆ เมฆ เมฆ ถ้าเทียบนะก็คงคล้ายๆกับร่างวิญญาณของโจรสลัดนั่นแหละครับผม ก็แบบว่าเจ้านี่ก็คงผสมผสานมาจากนินจากับโจรสลัดชัดเจนมากเลย แต่ว่าในการที่มันฟื้นกลับมาเนี่ย พลังชีวิตนะครับจะน้อยกว่าโจรสลัดนั่นเองครับในร่างวิญญาณนะ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะสายลมนะครับผมก็คล้ายๆกับชีสดอบแต่ว่ามันเก่งกว่าชีสดอบมากก็คือเป็นระดับ S แถมแบบว่าเก็บเยลลี่ได้แบบเยอะมากมายครับถ้าเทียบกับชีสดอบนะเก็บได้ทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับผมอันนี้เก็บได้เป็นแถบๆเลยครับผมอ่ะ โอเค เงื่อนไขการปลดล็อกนะฮะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับผม เงื่อนไขการปลดล็อกเจ้าตัวนี้นะครับผม เราต้องมีสัตว์เลี้ยงของมันก่อน เห็นไหมครับ มี Pet สายลมในครอบครองก่อน ถึงจะซื้อได้ด้วยเหรียญในเกม โอเค จัดไปครับ ขอสุ่มก่อนเลยครับ เหลือตัวเดียวหรือเปล่าวะ อ่ะ สุ่มๆไปก่อนนะ ตืบ อ้าว ไม่ได้อีกเว้ย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมสุ่มต่อแล้วกันครับ มันต้องได้เลยวะเหลือแค่2ตัวนี่แหละ แพนเค้กผมยังไม่ได้ซื้อไงฮะ ก็เลยได้เมื่อกี้มา โอเคได้แล้วครับ ได้แล้วนะ นี่ครับปลดล็อกทันทีนะครับผม จากนั้นก็ไปอัปเกรดให้เต็มเลยครับ นี่ เก็บเยลลี่ข้างหน้าโดยอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็คะแนนเยลลี่ที่ได้รับจากสัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มอีก 23% เลยทีเดียวครับ อันนี้เป็นเลเวล1นะ อัพเวลกัน เวล2ครับ เพิ่มเท่าไหร่ 24 เวล3 25แล้วก็ ในการอัปเกรดก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆครับ ก็อัพไปอัพไปครับผม อัพให้เต็มไปเลย เต็มที่เท่าไหร่วะ เลเวล8นี่ครับ คะแนนเยลลี่เพิ่มอีก 30% นะครับ สงสัยมันจะตกศูนย์ไปตัวหนึ่ง <laughs> เนี่ย เห็นไหม 30% โอเค มาดูคุกกี้กันบ้างครับ คุกกี้นะครับ ซื้อเลย 127,000 เหรียญนะครับผม เปิบพลังชีวิต 160 นะ เลเวล1ก็ปึ๊บ 38,000 นะ กระโดดได้3 step 4 step 5 step ไปเรื่อยๆครับ เมื่ออัปเกรดได้เต็มโดดได้10 step นั่นเองครับ ตามที่มันบอกไว้เมื่อกี้นะครับ แหมรวยครับผมกดรัวๆปึ๊บเรียบร้อยนะครับผม เมื่อกระโดด2 step จะได้คะแนนเพิ่ม500ด้วย โอ้โห อันนี้เป็นสมบัติของมันนะครับผม ได้มาฟรีนั่นเองครับ โอเค ใส่สมบัติของมันก่อน สักครู่สักครู่ แน่นอนว่าจะใช้ขนนกไปก่อนแล้วกัน เพราะว่าต้องการดูดเยลลี่แล้วก็ สมบัติของมันนะครับ หาก่อนหาก่อนหาก่อนหาก่อย เจอแล้วครับผม อันนี้นะฮะ เมื่อโดด2 step จะได้คะแนนเพิ่ม500คล้ายๆกับราชินีสเก็ตลีลาเลยครับ แต่อันนี้มันเพิ่มแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม ส่วนไอ้สมบัติของสัตว์เลี้ยงสายลมนะ อันนี้ ได้คะแนนเยลลี่เพิ่มอีก 3% อ๋อ เมื่อกี้เป็นคะแนนจากสมบัติขออภัยนะครับ เนี่ย มองผิดโทษที เปิบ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 ไม่รู้จะใส่อะไรใส่สมบัติจากที่มันอัปเกรดเต็มนั่นแหละ มารีวิวนะครับ โอเค เจอแล้วนะครับผม เราสามารถวิวัฒนาการได้ด้วยนี่เป็นชิ้นนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม combo โบนัสของคู่นี้ครับ คะแนนของเยลลี่ที่เพชรเก็บได้เพิ่มขึ้นอีก 10% เลยทีเดียว โอ้ เราต้องเน้นให้สัตว์เลี้ยงนะครับ เก็บเยลลี่เยอะๆนะครับผม ถึงจะได้คะแนนเยอะๆนั่นเอง โอเค ไปดูกัน ดีกว่านะครับ ปรืบ ดูนะครับ นี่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 ให้สัตว์เลี้ยงมันเก็บนะ เราลองโดด2 step ดูนะครับปึ๊บปึ๊บคะแนนเพิ่ม500เห็นไหมคะแนนเพิ่ม500ครับ อ้าวเฮ้ยทำไมมันหายตัวได้วะเนี่ยก็คือเป็นความสามารถแบบว่าเราต้องกดสไลด์ในการ ไม่ใช่ครับเมื่อเรากดสไลด์กลางอากาศครับมันจะตกพื้นทันทีครับแบบนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างยากครับเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมครับ ก็เป็นตัวที่โคตรแปลกเลยครับ และคะแนนจะดีเปล่าก็ไม่รู้แต่เท่าที่สังเกตนะน่าจะไม่โอเคครับ โดดได้10 step นะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอ้โหไปโดนด้วยครับโคตรเก่งไงโคตรฟุก <laughs> แต่งั้นโอ้ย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 อ่ะ สังเกตสัตว์เลี้ยงไหมครับว่ามันเก็บเยลลี่ให้เราตลอดทางเลยครับเห็นไหมเก็บแบบว่าเก่งกว่าชีสดอปชัดเจนครับชีสดอปเนี่ยเก็บน้อยกว่าเยอะนะครับผม นี่ฟาดใหญ่เลยครับ เมื่อสัตว์เลี้ยงเก็บนะเราก็โดด2 step ไปครับเอาคะแนนนะครับเพราะว่าใส่สมบัติอันนี้นั่นเองครับ แน่แน่ แต่คะแนนมันขึ้นกระจึงเดียวเองครับสมบัติมันให้คะแนนแค่นี้ครับสกิลลีลาให้เยอะกว่านี้มากมายครับผม นี่โดดรัวครับเอ้ยโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้า เกือบ ที่ผมล็อกยิงเนี่ยโอ้โหนึกว่าล่วงไปแล้วนะ แม่ เน่เน่เน่โอ้โหกระจายครับ ตัวบ้าอะไรเล่นโคตรยากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมคนเขาถามหากันเยอะอย่างเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจครับ คะแนนก็ ไม่น่าจะดีครับไม่น่าจะดีจริงๆนี่ครับโดดหลาย step ครับทีละ500 500นะครับผม เอายิ่งโดด10 step ก็ขึ้น510ครั้งนะครับ เล่นยากจริงๆครับไอ้บ้านี่ปื๊บ กลัวสไลด์แบบว่าตกเหวอะ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้ครับ นี่เลยครับเพื่อนๆที่แบบว่าอยากซื้อไว้เก็บสะสมก็ซื้อได้เลย แล้วก็ ไว้ทำคะแนนไหม น่าจะไม่ครับเท่าที่สังเกตนะตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์เกาหลีหรือเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยเจ้าตัวนี้ครับไม่เหมาะกับการทำคะแนนอย่างยิ่งครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า limited ในเกาหลีนะเนื่องจากมันจะมีขายช่วงเทศกาลเกาหลีอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้แล้วจำชื่อไม่ได้นะครับ อะไรซูซอกนี่แหละถ้าผิดก็ขอไปนะมันจะมาพร้อมกับชุดของ จิ้งจอกเก้าหางอ่ะมันจะเป็นชุดแนวเกาหลีเลยครับใส่หมวกนะฮะ แต่ของเราไม่มีมั้งชุดจิ้งจอกเก้าหางแบบนั้นนะครับ รัวๆครับ หายตัวได้ครับอย่างกับนินจาเนี่ยยิ่งกว่านินจาของเราอีกนะฮะ รอดูมันเลือดหมดกัน เลือดหมดนะครับมันก็จะแปลงไม่ใช่แปลงครับ มีอีกร่างหนึ่งครับเป็นร่างเมฆนั่นเองครับอย่างที่มันบอกไว้ครับ แต่ถ้าความเคยชินของเรานะก็คือร่างวิญญาณของโจรสลัดนะครับ มันคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันแค่นี่เลือด ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยน้อยกว่าเยอะนะครับผม ไม่เยอะมั้งน้อยกว่านิดนึงนะครับ เล่นยากจริงๆมันแวบๆเลยเห็นไหม ผมก็ไม่ได้เอาสมบัติที่มันการตกเหวไว้ด้วยเดี๋ย <laughs> เดี๋ยวดูคะแนน16 ล้านแล้วครับ <laughs> ใครอยากเอาไปทำคะแนนก็ลองดู แบบว่าท้าทายครับมันเล่นยากไงฮะถ้าเล่นแล้วได้คะแนนเยอะนะโอ้โหเท่มากเลยอะเจ้านี่ครับ ปวดหัวกับไอ้หายตัวนี่แหละบางทีลืมนะครับผมอ้าวชนเลยครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูมันฟื้นขึ้นมาแล้วกันอ้าว น่ะฟื้นแล้วครับผม นี่ครับเป็นร่างเมฆนะครับผมเห็นไหมแต่ว่าพลังชีวิตนะครับสังเกตครับว่าแค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับผมแค่นิดเดียวเท่านั้นครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลกันว่ามันฟื้นเท่าไหร่ครับผมก็ลืมให้ดูตอนแรกนะครับผมถ้าเป็นโจรสลัดนะมันจะได้เยอะกว่านี้นะครับผม นี่ร่างเมฆนะเราก็โดด2 step ก็ได้คะแนนนะครับจากสมบัตินั่นเอง แต่ว่าเก็บขูดรีดไม่ได้ครับใช่ไหม เห็นไหมครับเก็บไม่ได้ครับสัตว์เลี้ยงให้ เก็บให้เราก็เก็บไม่ได้เช่นกันครับอันนี้เป็นข้อเสียชัดเจนมากความจริงเราใช้เพชรสายลมก็น่าจะเก็บให้เนอะ เหมือนโจรสลัดเป๊ะเลยครับร่างวิญญาณครับเก็บไม่ได้ครับ โอเคจะตายแล้วครับผมจะตายแล้ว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 จะตายจะตายแล้ว bye bye ลาก่อย โอเคนะครับ ความสามารถมันก็มีแต่เพียงเท่านี้ โอโยโย ปรึบ โซ่ตรวน ว้าวในเพชรด้วยครับผม ขอดูข้อมูลมันอีกนิดนึงนะกัน ความสามารถลงสู่พื้นทันทีจากการกระโดดหลาย step โดยการสไลด์นี่ครับที่มันหายแวบๆเมื่อกี้แหละแล้วก็สามารถโดดได้สูงสุด10 step เลยทีเดียวโบนัสคู่ผสมกับเพชรสายลมนะครับผม แล้วมันไม่บอกว่ากลายร่างเป็นเมฆเนี่ยมันจะได้เลือดเท่าไหร่ครับผมจำได้ว่าตอนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมันจะบอกว่าเลือดได้เท่านั้นเท่านี้นะครับผม ของเราไม่มีบอกนะเอามาดูโจรสลัดกันบ้างครับมันบอกหรือเปล่า ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเลือด160ป่ะวะ โจรสลัดนะล้างวิญญาณนะครับ เอ้ยมันเลยเจอวะเนี่ยแหมไกลเหลือเกินครับตัวเก่าใช่ไหม <laughs> เห็นไหมครับพลังของโจรสลัดเนี่ย160เห็นไหมครับมันบอกครับผมจำได้ครับ แต่ไม่ไอ้บ้านี้ไม่บอกวะ <laughs> อ๋อสงสัยที่เต็มครับเนี่ยมันเขียนแล้วมันล้นนะครับก็เลยไม่บอก โถอยากรู้เหมือนกันนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันน่าจะฟื้นเลือดประมาณ130หน่วยนะครับ โอเคเจ้าตัวนี้ก็สามารถซื้อได้อย่างง่ายๆเลยครับโดยการปลดล็อก มีสัตว์เลี้ยงของมันก่อนครับก็สามารถซื้อได้ทันทีนะครับเจ้านี้ครับแตกต่างจากเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับต้องมาในช่วงเทศกาลของเกาหลีเท่านั้นถึงจะซื้อได้ครับก็ถือว่าเป็นตัว limited ของที่นู่นแต่เป็นตัว กากหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่กล้าพูดเท่าไหร่ครับคำนี้ครับผมโอเคก็ ลองไปซื้อกันดูแล้วก็เล่นกันดูครับมันแปลกมากแล้วก็ท้าทายมากครับถ้าเราเอาไปทำคะแนนได้เยอะๆเนี่ยลองกันดูนะครับผมโอเคงั้นคลิปนี้ผมพาไม่ใช่พาครับผมลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมแหมช่วงนี้ลิ้นพันกันขออภัยก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกัน นี่โดดรัวครับเอ้ยโอ้โหทำได้ไงวะเนี่ยเอ้า เกือบ เมื่อกี้ผมล็อกยิงเนี่ยโอ้โหนึกว่าล่วงไปแล้วนะ แม่ เน่โอ้โหกระจายครับ ตัวบ้าอะไรเล่นโคตรยากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมคนเขาถามหากันเยอะอย่างเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจครับ